ลำดับต่อไปนะคะ อ่าเราจะได้มาสัมภาษณ์ คุณวิไลพรจงกลวัฒนา ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อสารมวลชน กรรมการวิชาการของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ ในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเป็นหนึ่งในกรรมการตัดสิน แล้วก็อีกหนึ่งบทบาทก็คือประชาสัมพันธ์ อาจารย์อยากเห็นอะไรในการ จัดการประกวดในครั้งนี้คะ
เอ่อจริงๆ การที่เราจัดการประกวดครั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมให้ให้เด็กๆที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยครับเขาภาคภูมิใจในเรื่องภาษาถิ่น
ค่ะ
ภาษาท้องถิ่นของเขา คือไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องพูดภาษากลาง ภาษาเหมือนคนกรุงเทพหรืออะไร แต่ว่าแต่ละภูมิภาคเนี่ย ถ้าถ้าเด็กๆมีความภูมิใจแล้วใช้ในชีวิตประจำวันว่ามันเป็นเสน่ห์ มันเป็นเป็นความภาคภูมิใจของเขาที่ว่าภาษาดั้งเดิมเรียกว่าภาษาพ่อภาษาแม่นะ
ค่ะ
สามารถใช้ได้ แล้วก็สร้างความหลากหลาย ทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละท้องที่เนี่ย อย่างดิฉันนั้นเป็นคนเป็นคนภาคกลางนะ เป็นคนกรุงเทพ พอได้มาเป็นกรรมการหลายๆปีเขาเนี่ย ก็ได้เรียนรู้ได้ได้คำศัพท์ภาษาอีสานเนี่ยไปหลายๆคำเลย
อืม แล้วแล้วได้ได้มีโอกาสพูดบ้างไหมคะ
เออพูดคงไม่พูด เพราะว่าอยู่กรุงเทพนะ แต่ว่าทำให้เราฟังหรือว่าอย่างอย่างในสื่อในละครหรือในเพลงเนี่ย
อ๋อ
เราฟังเข้าใจมากขึ้น ตรงนี้ค่ะใช้เป็นประโยชน์ได้
อืม ค่ะ แล้วก็เกณฑ์ในการตัดสินรอบชิงชนะเลิศในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เพราะเอิญว่า ดิฉันเนี่ยจะเป็นกรรมการในด้านของเนื้อหาแล้วก็ลีลามากกว่า ไม่ได้ไม่ได้เป็นอาจารย์ที่เป็นเรื่องของภาษา เพราะว่าเราไม่ได้เก่งทางนั้น
ค่ะ
ก็จะเห็นว่า เด็กๆที่มาแข่งขันเนี่ยค่ะ เขาก็มีความพยายาม แต่ว่าก็ยังขาดการฝึกฝนเล็กน้อยในเรื่องของภาษาท่าทางหรือว่าจังหวะน้ำเสียง แต่คิดว่านี่เป็นเป็นน่าจะเป็นเวทีแรกของของเกือบทุกคน
ค่ะ
แล้วก็ตัวอาจารย์ผู้ฝึกสอนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าได้ได้ฝึกฝนได้เรียนรู้ต่อไปเนี่ย น่าจะผ่านเกณฑ์กันเกือบทุกคน เพราะว่าเนี่ยหลายๆคนที่ที่ได้ได้เป็นชนะเลิศหรือรองชนะเลิศเนี่ย เขาก็มีความเข้าใจในการใช้น้ำเสียงในการใช้ท่าทางของเขา บวกกับภาษาที่ใช้ด้วย ก็เรียกว่าชนะ สองทั้งด้านภาษาทั้งด้านลีลาทั้งด้านเนื้อหาชนะสามด้านหมดเลย
ค่ะ คำถามสุดท้ายค่ะ จากที่ท่านอาจารย์ได้มาเป็นกรรมการตัดสินเนี่ย
ค่ะ
ทุกปีเขาจะสลับกันก็คือประถมปลายแล้วก็ม.ต้น
อ่าใช่
ในความคิดเห็นของอาจารย์นะคะว่า
ใช่
ระดับชั้นแต่ละระดับชั้นเนี่ยมีความแตกต่างยังไงบ้าง
มีความแตกต่างกันที่เรื่องของประสบการณ์และการเรียนรู้ของเด็กๆ เพราะถ้าประถมปลายเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ระดับหนึ่ง
อืม
เพราะนั้นจะนำว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กประถมปลายเนี่ยโจทย์เราจะไม่ยากมาก
ค่ะ
แต่พอปีนี้เป็นมัธยมเนี่ยโจทย์เราจะเป็นโจทย์กว้าง เพื่อให้น้องได้ใช้ความคิด ได้ใช้การเรียนรู้ ได้ใช้ประสบการณ์เขาเนี่ยเรียบเรียงเรื่องราวที่ออกมาจากตัวเขาเอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนตอนประถมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องของเล่นพื้นบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะไปหาข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มาพูด แต่อันนี้เนี่ยทุกคนจะบอกว่าโจทย์กว้างโจทย์ยาก เพราะว่าต้องเรียบเรียงต้องไปหาข้อมูล
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าน้องๆเนี่ยเอาออกมาจากตัวเขา เช่นเขาบอกว่าเมืองไทยที่อยากเห็นคนไทยที่อยากเป็นเขาเขาตีโจทย์แตกเนี่ย มันจะได้สาระที่มาจากตัวเขาที่เป็น inner ตัวเขาอย่างที่ทุกคนหลาย ๆ คนทำได้ดี ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะแตกต่างกัน ถ้าเป็นประถมเนี่ยจะมีความน่ารักจะมีความแบบ
อืม
ยังยังใส ๆ อยู่ วิธีเล่าวิธีเล่นเขาจะเหมือนการเล่น
ค่ะ
แต่พอเป็นมัธยมเนี่ยเขาจะเริ่มจะเริ่มมีมีตัวตนของเขา วิธีเล่าวิธีเล่นจะต่างกันจะดู
อืม
จริงจังนิดนึง มีข้อมูลนิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณวิไลพร จงกลวัฒนา ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อสารมวลชน กรรมการวิชาการของสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะคะ ที่มาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ